และนี่คือ 99 ฆาตกร vs 1 คน สวัสดีครับผม 100,000 ตำรวจเอกสตีฟและนี่เฮียเนี่ย <laughs> กูไม่อยู่แล้ว กฎข้อแรกของการเอาชีวิตรอดนะครับกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้งข้อที่2ก็คือห้ามทิ้งใช่เวลาตลกปะเนี่ยแอบตรงไหนดีวะเนี่ยโอ้พวกมันเยอะมากเดี๋ยวมันมาแล้วตายเตียงแล้วกันเฮ้ยเฮียเสียงดังโอ้
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับ
ย อย่าหิวนะเว้ย
ผมสีขาวกูไม่เกี่ยวแล้วหนึ่งไปด้วย
โอ้ยท่อก็มี โอเคมันไปกันแล้วทุกคน เดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปไหนกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรา ไปทางที่ดีที่สุดก็คือทางลาดยางนี่แหละ เฮ้ยไปแล้วกันไปตายเอาดับหน้า อุ้ย โอ้โห สงสัยวันนี้ลุงพลถ่ายทอดสด โอ้ยอยู่กันเยอะมากไปตายเอาดาบหน้าก็แล้วกันเขาว่ากันว่าฟ้าหลังฝนดินเปียกเสมอดีนะที่พ่อผมเป็นวิศวกรช่างไฟมาก่อนพ่อผมทำขโมยทองแดงเสาไฟฟ้าเลยพอมีวิชาอยู่บ้างผมจะทำให้มันระเบิดนะครับเพื่อจะได้ไฟดับนะครับแบบนี้นะครับโอ้ยรีบไปแล้วกูไม่อยู่แล้วโอ้ยเฮ้ยมันเริ่มคลานเองด้วยเฮ้ยเฮ้ยก่อนที่ไฟจะดับเฮ้ยเฮ้ย โอเคเราต้องค่อยๆไปจากที่นี่ครับทุกคน อุ้ยโอ้โหศพเกลื่อนกะอุ้ย เฮ้ยมีพวกมันอยู่ด้วยข้างหน้า โอ้ย
มึงว่ากล่องนี้ใช่กล่องรองเท้าที่กูแอบเมียสั่งมาปะวะ
ต้องเงียบที่สุด เงียบไว้ดูเราจะฝ่าไปเลยดีวะโอ้ยมันเริ่มสงสัยเอาแล้วไปแม่งอย่างนี้แหละโอ้โหไปถึงไปข้างหน้ามีท่อเดี๋ยวเรามุดท่อไปข้างบนดีกว่าฮึบไม่ได้แดกกูหรอกโอ้อยู่นี่แล้วครับเพื่อนรู้จักว่าข้างบนอ่ะเดี๋ยวเราต้องรีบไปโอ้ไม่ทันไม่ทันประตูปิดประตูปิดโอเค เราจะออกจากที่นี่ครับโอเค เราพร้อมที่จะออกยานแล้วทุกคนโอ้โห มันพังประตูแล้วเอารัดเข็มขัดครับผมพร้อมออกเดินทางไงเย้ อื้อหือชนชนชน <laughs> และเป็นอีกครั้งที่โลกของเราปลอดภัยแต่กูเกือบตาย